สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างส่วนของเอ่อคลิป Reels ของเรากันนะครับ แต่ว่าในคลิป Reels จะเป็นแบบเอ่อวิดีโอนะครับ แล้วก็เอ่อตัดเสียงในส่วนของ วิเอ่อเสียงในคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเพลงเข้าไปกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำผ่านส่วนของ แอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ เอ่อ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของ Facebook แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของเอ่อคลิป Reels นะครับ ไม่ว่าท่านจะ อยู่ในหน้าไหนอยู่ในสถานะไหนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ส่วนของคลิป Reels กันได้เลยนะครับ หลังจากที่ คลิกส่วนของเอ่อคลิป Reels ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ การเลือก คลิปวิดีโอหรือรูปกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ก็ เลือกคลิปวิดีโอกันนะครับ หลังจากที่ได้คลิปวิดีโอแล้วกัน แล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของการตกแต่งรายละเอียดองค์ประกอบของภาพกันนะครับ ก็สังเกตทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อการ ใช้อุปกรณ์กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของเสียงกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในการ mix เสียงของเรากันนะครับ ก็จะมีส่วนของเอ่อปุ่มเมนู สาม ปุ่มกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการคลิกปิดเสียงเอ่อคลิปต้นฉบับกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกในส่วนของการเพิ่มเพลงเข้าไปกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกเพิ่มเพลงแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ pop-up แสดงขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ pop-up เสียงเพลงของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเพลงนะครับ ที่เราจะต้องการเอ่อใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอของเรากันนะครับ ก็เราสามารถที่จะ กดฟังก่อนก็ได้นะครับ โดยให้ไปที่ปุ่มในปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าชื่อเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกมาสัก อันหนึ่งนะครับ หรือไม่นะครับก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ ก็เดี๋ยว โอเค หลังจากที่ได้เพลงแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเอ่อเรียบร้อยกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแต่งเอ่อองค์ประกอบของ ของคลิป Reels ของเรากันนะครับ ก็เราสามารถที่จะใส่ส่วนของข้อความสติกเกอร์ ก็ได้นะครับ หรือว่าในขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถจะบันทึกลงในส่วนของเอ่อลงมือถือของเราก็ได้นะครับ โดยที่ไปที่ปุ่มด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ แก้ไขเอ่อใส่องค์ประกอบของภาพของ คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อเมนูถัดไปกันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการใส่ส่วนของแคปชั่นกันได้เลยครับ เมื่อใส่ส่วนของแคปชั่นกันแล้วนะครับ ก็มา ดูรายละเอียดอื่นกันบ้างนะครับ ว่าใครสามารถมองเห็นได้บ้างนะครับ ในอันนี้ผมก็จะ ใส่เป็นสาธารณะกันนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิก แชร์กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการอัปโหลดคลิป Reels ของเรากันนะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ โอเค ในส่วนของเอ่อคลิป Reels ของเรานะครับ ก็ได้ทำการอัพลงในส่วนของ Facebook กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการ สร้างคลิป Reels แบบคลิปวิดีโอนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ